โอ้โห โอ้โห เหมือนนะคะเนี่ย นี่ โอ้โห นานะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบายสีเนซุโกะกันนะคะ
นานะคะ โอ้โห วันนี้เรามาทำอะไรกันคะเนี่ย
บายสีเนซุโกะค่ะ
อุ้ยมาม่าเห็นรูปเนซุโกะค่ะ โอ้โห อันนี้เป็น เป็นระบายสียังไงอะคะ มาม่าเห็นมีตัวเลขอยู่ด้วยอะค่ะ ตัวเลขนี้เขาให้ทำอะไรอะคะ นานะคะ
เขาให้เราบายสีตามเลข
อ๋อ อ้าว แล้วสีของเราอยู่ไหนอะคะ
นี่ค่ะ
โอ้โห สีของเราก็คือแพ็คมาในชุดของเขาอยู่แล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอเค นั้นเดี๋ยวให้นานะลองแกะออกมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเรามีสีอะไรบ้างเนาะ นานะเนาะ โอเค เดี๋ยวแกะให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ อุ้ยนานะ หม่าม้าเห็น เห็นสีด้วยค่ะ แล้วก็มีอะไรคะ พู่กัน
นี่รูปภาพตัวแบบ
อ๋อ รูปภาพตัวอย่างใช่ไหมคะ ให้เราดูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือให้เราลงสีตามนี้เลยเหรอคะ อุ้ยนานะคะ หม่าม้าเห็นเนี่ยค่ะ แต่ละอันเนี่ยเขาจะมีตัวเลขแปะเอาไว้ด้วยอะค่ะ มันหมายถึงอะไรอะคะนานะ เห็นไหมคะ มีตัวเลขเขียนไว้ให้ด้วยอะ เนี่ย แล้วก็ในรูปของเราก็มีตัวเลขไว้ด้วยนะคะ บางจุดก็มี นานะดูสิคะว่ามีเลขอะไรบ้างอะ ใน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อ หก ก็เท่ากับว่าในรูปนี้ก็จะต้องมีเลขหนึ่งถึงเลขหกด้วยสิคะ
หกหนึ่งสามสอง
อ๋อ หก ก็คือให้ระบายสีเนื้อใช่ไหมคะ
ห้า สี่
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เอง ก็คือเขาช่วยให้เราอะลงสีได้ง่ายขึ้นถูกไหมลูก
อืม
โอเค อ่ะนั้นเดี๋ยวเรามาไล่ทำทีละสีดีกว่าไหมคะ
ดีค่ะ
โอเค ได้ค่ะ เดี๋ยวหมอม้าจะเตรียมตัวพู่กันนะคะ ให้นานะ เอาหกอันเลยดีไหมลูก สีมันจะได้ไม่ปนกันดีไหมคะ โอเค อ่ะนานะคะ ตอนนี้นะคะ หม่าม้าได้เตรียมพู่กันเอาไว้ให้นานะแล้ว แล้วก็เตรียมน้ำเอาไว้ให้นานะ เวลาล้างพู่กันนะคะ จะได้ล้างได้ โอ้โห นานะเริ่มระบายจากเบอร์อะไรก่อนคะนานะคะ
หกค่ะ
เบอร์หกจะเป็นสียังไงคะ
ครีมค่ะ
อ๋อ สีครีมก็คือสีเนื้อใช่ไหมคะ โอ้โห เบอร์หกนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นสีเนื้อนะคะ ก็จะเป็นหน้าของเนซึโกะใช่ไหมลูก โอ้โห นี่เราต้องค่อยๆระบายนะคะ อันนี้นะคะ เด็กๆก็ต้องสังเกตด้วยนะว่าเบอร์หกอ่ะมันอยู่ตรงไหนในรูปบ้างนะ นี่ค่ะ มาม่าจะให้นานะระบายที่เป็นเบอร์หกก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไล่ไปเป็นเบอร์อื่นๆต่อไปนะคะเพื่อนๆ นี่เด็กๆจะได้ไม่งงหน้า เพราะว่าในสีที่เขาให้มาเนี่ยค่ะ เขาจะมีเบอร์เขียนบอกเราไว้แล้วค่ะ ถ้าเป็นตามซอกเล็กๆก็คือนานะก็ต้องปรับไปใช้พู่กันอันเล็กๆใช่ไหมคะนานะ จะได้เก็บตามขอบหรือว่าตามมุมได้ใช่ไหมลูก นานะคะ หลังจากที่เราลงสีเนื้อแล้วนะคะ เรามาลงอะไรต่อดีคะเนี่ยอันเนี้ย นานะกำลังลงเบอร์อะไรอยู่ลูก
สอง
โอ้ เบอร์สองเป็นอะไรอะคะ เป็นสีของอะไรคะ เป็นสี background เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้คืออะไรนานะจิ้มไว้ก่อนเหรอ
จิ้ม
โอเค
แค่จิ้มไว้ก่อน
อ๋อ จะจิ้มไว้จะได้ไม่ไม่ลืมใช่ไหมว่าอันนี้ต้องลงสีชมพูใช่ไหมลูก
จะได้รู้
อ๋อ เป็นสี background นี่เอง โอ้โห อันนี้เป็นเทคนิคใหม่นะเนี่ยจากนานะใช่ไหมคะ
Nice.
อืม อย่างนี้ระบายง่ายดีไหมคะนานะ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าสีเบอร์อะไรต้องไปลงตรงไหนถูกไหมคะ ต้องไประบายตรงไหนถูกไหมลูก โอเค เราก็ต้องระบายอย่าให้ออกนอกกรอบมากนะคะนานะ
แล้วก็ต้องบายทับเลขด้วยงั้น ถ้าถ้าเห็นเลขงั้นเดี๋ยวไม่สวย
โอเค แล้วก็ต้องเลือกพู่กันดีๆด้วยนะ ถ้าเกิดว่าช่องไหนที่มันเล็กอ่ะ เราก็ต้องหยิบพู่กันอันเล็กมาใช้นะคะนานะ โอ้โห อ่า นี่เดี๋ยวให้นานะ เอาพู่กันอันเล็กหน่อยนะคะเพื่อนๆ จะได้เอามาลงในพื้นที่ที่มันแคบๆได้นะ อ่านานะคะ ตอนนี้เราระบายเบอร์อะไรไปแล้วบ้างคะ
สองกับสี่
เบอร์สองกับเบอร์อะไร
สี่
สองกับหกใช่ไหม
สองกับหก
โอเค ไหนไหนไหนหยิบขึ้นมาให้เพื่อนๆดูหน่อยได้ไหมคะว่า
แป๊บหนึ่งค่ะ
ผลงานของเราอ่ะเป็นรูปเป็นร่างขนาดไหนอะคะ หยิบขึ้นมาได้ไหมคะ
เห็นไหมค่ะ
ไหนขอดูหน่อย อุ้ยใกล้แล้วนี่นา เพราะว่าตอนนี้เราระบายอะไรไปแล้วบ้างคะ ระบายหน้าใช่ไหมคะ แล้วเราก็ระบายข้างหลังที่เป็น
ค่ะ
background ไปแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ต่อไปนานะจะระบายเป็นสีอะไร เบอร์อะไร
ผม
ผม ผมเบอร์สี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ยผมเนสโกะสีอะไรอะ
ดำ
โอ้ยสีดำใช่ไหม โอเค อุ้ยสีดำ สีดำจริงๆด้วยโอ้โห
เหมือนแปรงดำเลยนะคะ
โอเคค่อยๆระบายนะคะ เบอร์สี่ใช่ไหมลูก โอเค ระบายเฉพาะเบอร์สี่นะ นานะก็ใช้เทคนิคอะไรคะ จิ้มจิ้มไว้ให้รู้ก่อนใช่ไหมว่าตรงนี้เป็นสีดำนะ โอเคใช่ไหมคะ
ถ้าตรงใหญ่ๆนะนะไม่จิ้มและบายเลย
อ๋อ โอเค นี่ต้องค่อยๆนะ
เพราะนานาชอบตรงใหญ่ๆ
โอเค อย่าปาดไปเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกินที่เบอร์อื่นด้วยนะ
เดี๋ยวมันจะไปกินที่เบอร์ห้าเดี๋ยวเดี๋ยว่
ใช เนี่ย เดี๋ยวนานะจะค่อยๆแตะให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูซิว่าผลงานชิ้นนี้ออกมาแล้วจะสวยตามต้นฉบับหรือเปล่านะ นานะคิดว่าไงคะ
สวยอยู่แล้วค่ะ
สวยอยู่แล้วใช่ไหม เพราะว่าเขาให้สีเรามาแล้วใช่ไหม แล้วเขาก็กำหนดช่องมาให้เราแล้วด้วยว่าเราต้องระบายสีนี้เลขนี้ที่ช่องไหนถูกไหมคะ โอเค
จุดไหนมีเยอะค่ะ
นานะคะ โอ้โห ผลงานของเราใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ขอขอ
ตอนนี้เราเหลืออีกกี่สีลูกที่เรายังไม่ได้ลงอะคะ
สาม
อ๋อ เหลืออีกสามสี ตอนนี้นานะจะเลือกลงสีอะไรดีอีกคะ
นี่ค่ะ
โอ้ย อันนั้นเบอร์อะไรลูก
เบอร์สาม
อันนั้นเบอร์สามใช่ไหมลูก
ทำถ้าเรียกว่าสามก็
อ๋อ นี่ ถ้าดูเบอร์สามก็จะเป็นอะไรคะ สีของเอ่อไผ่ใช่ไหมคะ ตัวไผ่ที่ทางเนสโกะเขาคาบไว้ถูกไหมลูก
ตัว
สีออกฟ้าๆใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โห แล้วก็จะเป็นปกคอเสื้อของเนซึโกะใช่ไหมคะ สีฟ้านี่มีเนื้อที่ให้เราระบายอยู่นะคะนั่นนะคะ โอเค โอ้โห นี่เบอร์สาม ค่อยๆนะคะ อย่าให้มันเลยไปตรงอื่นนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปทับกับสีของพื้นที่ของเลขอื่นนะคะนั่นนะคะ เราต้องค่อยๆระบาย โอเค นี่
A few moments later.
นะนะคะ ผล งานของเราใกล้จะเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เหลืออีกสองสีเองนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นานะจะลงสีที่เป็นสีผมของเนซึโกะแล้ว สีผมของเนซึโกะต้องลงเบอร์อะไรนะ นานะคะ สีผมเนซึโกะลงเบอร์อะไรคะ เหลือเบอร์ห้าใช่ไหมลูก โอเค อ่ะ เบอร์ห้าก็จะเป็นสีม่วงเข้มขึ้นมาหน่อยใช่ไหมคะ โอ้โห นานะ เบอร์ห้าเนื้อที่เยอะมากเลยค่ะ เบอร์ห้าก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงสีที่ยังไม่ได้ถูกระบายใช่ไหมลูก โอ้โห สีม่วงอะนะนะ เนซึโกะผมออกสีม่วงหรือเปล่านะ
ไม่ใช่มันโดนแสง
อ๋อ พอมันโดนแสงแล้วมันก็จะกลายเป็นสีม่วง
มันก็สะท้อน
อ๋อ มันสะท้อนกับ กับแสงใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โห
มันเลยกลายเป็นสี
โอ้โห
นี้ค่ะ
นี่สีม่วงเข้ม อื้อหือ
สวยมาก
สวยไหมคะ โอเค ระวังนะ อย่าให้ไปทับกับตรงเส้นอื่นนะคะ นานะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นสีมันจะมิก มิกกันค่ะ นานะคะ ตอนนี้ก็เหลือสีสุดท้ายแล้วนะคะ ต้องลงเป็นสีอะไรเอ่ย สีเบอร์หนึ่งใช่ไหมลูก เบอร์หนึ่งจะเป็นสีออกอะไรคะ
เดี๋ยว
มาม่าเห็นสีออกส้มๆนะ
ส้มๆด้วย
อ๋อนี่ไง เป็นสีที่เอาไว้ลงตรงโบของเนซึโกะใช่ไหมลูก โอ้โห เดี๋ยวเรามาลงกันให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวให้นานะอวดผลงานนะคะเพื่อนๆ ว่าจะออกมาสวยงามขนาดไหนตรงปกหรือเปล่านะ อ่านานะเริ่มได้เลยค่ะ เบอร์หนึ่งใช่ไหมคะ โอเค อ่านะนะคะ หลังจากที่เราลงสีครบแล้วนะคะ ไหนหม่าม่าขอดูผลงานหน่อยได้ไหมคะ นี่อันนี้เป็นรูปต้นฉบับนะคะ เพื่อนๆที่เขาให้มานะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ารูปที่นานะทำเสร็จแล้วเนี่ย จะตรงปกหรือเปล่านะอ่านะนะคะ ขอโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยนะลูกนะคะ หยิบโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห โอ้โหเหมือนนะคะเนี่ย นี่ โอ้โห นานะ เก่งมากเลยค่ะ โอ้โห ทำผลงานออกมาได้สวยงามมากเลย อ้าว แล้วนานะจะเอารูปเนซึโกะไปแขวนไว้ตรงไหนดีนะ เพราะว่าในถุงอ่ะเขาให้ที่แขวนมาด้วยนะคะนานะขา นี่ในถุงอ่ะ อ้าว หายไปไหนแล้วล่ะ นี่ไง ในถุงเนี่ยเขามีที่แขวนมาด้วยนะคะนานะ เราสามารถที่จะเอา เอารูปภาพของเราที่ทำเสร็จแล้วเนี่ย พอมันสีมันแห้งแล้วอ่ะ เราก็เราที่แขวนนะคะ ติดแล้วเราก็สามารถที่จะแขวนติดผนังได้ด้วยนะคะนานะคะ อ่า เพื่อนๆคะ สำหรับวันนี้นะคะ
นาต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องนานะด้วยนะคะ
โอเค bye bye สวัสดีค่ะ bye bye จุ๊บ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 